สวัสดีครับผมบอยครับที่ Ford Auto Gallery ครับ วันนี้ครับรถที่บอยจะนำมารีวิวนะครับก็คือ Ford Ranger รุ่น X R Plus Sport นะครับราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับเป็นรุ่น cab นะครับแล้วตอนนี้บอยแต่งให้พิเศษนะครับเดี๋ยวมาดูว่านะครับบอยมีแต่งอะไรเพิ่มเติมครับ เริ่มจากตัวด้านหน้านะครับก็จะเป็นกระจังหน้านะครับที่บอยเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นกระจังหน้าคำว่า Ford สีแดงนะครับแล้วก็มีอะคริลิกสีขาวนะครับ ตรงด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านบนนะครับจะใส่ตัวสกู๊ปนะครับ เป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีขาวนะครับเพื่อให้ match กับตัวรถนะครับผม ตัว X Plus Sport นะครับจะไม่มีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานนะครับตัวนี้มาติดตั้งเพิ่มให้นะครับเป็นไฟตัดหมอกจากโรงงานนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของไฟหน้านะครับที่มาทำเพิ่มก็คือจะเป็นตัวของ ครอบไฟหน้านะครับเป็นสีดำด้านนะครับผมตัวนี้ ด้านบนฝากระโปรงก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับคำว่า Ranger ด้วยนะครับ มาในส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างมาใส่คิ้วล้อหกนิ้วนะครับแบบมีหมุดนะครับ แล้วก็จะจับคู่กับ เปลี่ยนคู่กับล้อกับยางนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ขอบสิบหกลายดอกไม้นะครับเป็นยางแม็กซี่เจ็ดร้อยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นขนาด สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับผม บันไดข้างนะครับมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับบอยติดตั้งเพิ่มก็จะมีตัวของสติ๊กเกอร์นะครับลายโคนนะครับ แล้วก็ที่ติดตั้งเพิ่มอีกก็จะมีเบ้ากันรอยนะครับแล้วก็ฟิล์มนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กันสาดนะครับแล้วก็หลังคานะครับ ด้านท้ายเองนะครับบอยติดตั้งในส่วนของ roll bar เหล็กนะครับแขนยาวนะครับของ Autotech นะครับตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับพาดของได้นะครับแล้วก็ติดตั้งในส่วนของฝาถังน้ำมันนะครับ เพื่อกันรอยนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับบอยก็ติดตั้งในส่วนของ ครอบไฟท้ายนะครับแล้วก็เบ้ากันรอยมือเปิดนะครับ จะมีในส่วนของกันชนหลังเหล็กด้วยนะครับตัวนี้กันชนหลังเหล็กก็จะเป็น มีหูลากสีแดงนะครับเพื่อใช้งาน ได้ดีนะครับ มาดูด้านในกันครับ ตัวนี้จะเป็นแคปเปิดได้นะครับลูกค้ากำลังสนใจตัวแคปเปิดได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแคปเปิดได้นะครับแล้วก็ ที่บอยทำเพิ่มนะครับก็จะมีเบาะหนังนะครับที่ทำเพิ่มให้ลูกค้านะครับแล้วก็ใส่เบาะแคปให้ด้วยนะครับปูผ้ายางปูพื้นนะครับลายกระดุมให้นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับมีหน้าจอซิงค์ใหม่นะครับ อ่าก็เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay Android Auto ด้วยนะครับระบบปลอดภัยก็มีให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็น Airbag นะครับหรือว่าระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ก็ติดตั้งให้เพิ่มนะครับกระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผม มี central lock ให้นะครับ ตัวนี้อ่าปรับกระจกเป็นปรับกระจกไฟฟ้านะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจตัว Ford Ranger รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะครับ ราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับลูกค้าก็สามารถที่โทรเข้ามาสอบถามบอยได้นะครับเบอร์บอยนะครับก็เป็นเบอร์ศูนย์ แปด หกนะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปดนะครับหรือว่า ไอ ดี ไลน์ บอยนะครับ sirimongkol ครับ สำหรับวันนี้นะครับบอยขอ ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับ